สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ช่างแหล่ปทุมก็หยุดงานมาเที่ยวบ้านสวนนะครับ ครับวันนี้ก็อากาศก็พอดีนะครับผมไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ มาชมบรรยากาศ ที่บ้านสวนนะครับ บริเวณรอบบ้านว่ามี ต้นอะไรบ้างนะครับ มีผลไม้ตามฤดูกาล แบบไหนบ้างนะครับ ที่มันออกผลผลิตช่วงนี้นะครับ ครับเรามาเริ่มต้นจากหน้าบ้านเลยนะครับผมนี่ ริมสระน้ำเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะมี มะปรางหวานครับ เริ่มออก ติดผลแล้วนะครับ ผมก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ปีนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้มาบำรุงนะครับ นานๆมาครั้งนะครับผม ก็ พอได้กินอยู่นะครับผม ต้นนี้ก็ กำลังเหลืองนะครับ นี่ ประมาณ สามสี่ วันก็ได้เรื่องแล้วนะครับผม ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ต้นก็ปลูกมานานแล้วนะครับผมประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับผม ครับ ก็พอได้กินนะครับ กำลังเหลืองพอดีนะครับผม ยั่วน้ำลายกระลอกเลยแบบนี้ เดี๋ยวมาดูรอบบ้านกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้ก็ต้นมันปลากับกันเกลา กำลังผลิใบใหม่นะครับ ใบ เริ่มร่วงแล้วก็แตกยอดอ่อนนะครับผม มาดูไอ้เจ้ายางป่านะครับ ยางป่าไปถึงไหนแล้วนะครับผมนี่ มันขึ้นอยู่กับไอ้ต้น เลื้อยขึ้นอยู่ไอ้กับต้นตัวนี้นะครับผมต้นพยุงนะครับ ตัวนี้ต้นตอของมันอยู่นี่นะครับ นี่ กำลังโตนะครับผม ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็ น่าจะได้เรื่องแล้วนะครับ นี่ครับนี่นี่ ลูกสวยพอดี หากินยากนะครับยางป่าครับผม โดกนะครับต้นนี้เพิ่งเป็นปีแรกนะครับ นี่ เป็นปีแรกปีกายเป็นลูกเดียว ปีนี้เป็นเยอะ ครับ ก็เลื้อยขึ้นไปด้านบนนะครับผม ตามต้นไม้ก็ ด้านบนก็ติดลูกอยู่นะครับผมแต่ว่ามันก็สูงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดู ต้นไม้ป่าแล้วว่า เป็นไงบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นพยุงเล็กนะครับผม ปลูกไว้ประมาณสามปีนะครับผม แตกยอดอ่อนสวยงามครับ นี่ครับพยุง แตกใบอ่อนสวยงามครับผม อันนี้ก็ประมาณสามปีนะครับผม ผมก็ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับ อันนี้ก็ไม้แดง อันนี้ก็พยุงครับผม ผมจะชอบปลูกพยุงเพราะว่า เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับผม ตัวนี้ก็ต้นดอกจานนะครับผม กันเกลาโอ้ ต้นจานต้นทองกวาวนะครับผม นี่ครับประมาณห้าปีตัวนี้สวยงามครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่ติดดอกนะครับตอนนี้ต้นติดดอกก็อยู่ด้านในตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดู ต้นที่มันติดดอก แต่ว่าก็น่าจะร่วงไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้อายุประมาณสิบปีนะครับผม ต้นดอกจาน สูงริบลิ่ว เห็นแต่ดอกร่วงนะครับผม มาไม่ทัน <laughs> ร่วงหมดก่อน ครับมาดูต้นนี้ครับ ต้นกระโดนครับกำลังออกดอกนะครับ นี่ กระโดนกระโดนใบร่วงแล้วก็ออกดอก ตัวนี้ก็เอาไปกินกับป่นกับลาบนะครับผม ดอกกระโดน อันนี้ก็เริ่มหายากลงทุกวันนะครับมีแต่คนตัดไม้ทำลายป่าทิ้งหมดนะครับ ก็ต้นไม้พวกนี้ก็จะ ไปอยู่ในเมืองหมดเพราะว่าเขาล้อมไปขายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูมะม่วง แดงจักรพรรดิเรานะครับ นี่ มีกี่ลูก <laughs> กำลังได้ที่ <laughs> ประมาณสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าก็เจอกันครับน่าจะได้กิน ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ จะออกสีม่วงๆแดงๆนะครับ ลูกมัน แดงจักรพรรดิเป็นสองชุดนะครับ นี่ กำลังเป็นเดี๋ยวเราเดินไปด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มะม่วงแก้วนะครับผม นี่ก็ติดลูกดีนะครับ ก็ ปีนี้ก็เป็นดกอยู่นะครับผมปีกายไม่ค่อยเป็นนะครับ เราเดินไปดูบริเวณบ้าน นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นพอกนะครับผม ต้นพอก ยังไม่ได้ตัดลง เอาไว้เป็นร่มเงาตอน หน้าร้อนก่อนนะครับ หน้าฝนเดี๋ยวค่อยตัดแต่งกิ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นชมพู่พันทิพย์ยังไม่ติดดอกนะครับผม สองต้นหน้าบ้าน ชมพู่พันทิพย์ เหมือนกันยังไม่ติดดอก ดอกเป็นสีชมพูครับ ตัวนี้ก็ต้นจานนะครับผม ลักษณะดีครับโค้ง โค้งโน้มลงไป ทางด้านทิศตะวันตกนะครับผม เป็นไม้ล้อมที่สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ก็มะนาวกำลังติดลูก ข้างบ้าน แถวนี้ก็มีแต่รังแตนนะครับ ตัวนี้มะกรูด นี่ก็ ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่าครับ มะเฟืองหวาน มะยมเชอรี่ มะยมแดง กำลังติดลูกเล็กๆนี่ ครับตัวนี้ก็เฟื่องฟ้าสวยงามครับสีแต่ตา นี่ก็จะเป็นชมพู่นะครับผม ชมพู่ขาวยังไม่ติดลูกนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็สมอสมอไทยครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักเมฆนะครับผมผักเมฆต้นใหญ่เป็นพุ่มนะครับผม สวยงามเป็น น่าเอาไปล้อมนะครับผม สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็ผักเมฆเหมือนกันนะครับผม ติดดอกเลยนะครับ นี่ผักแม็กกำลังติดดอก มาดูท้ายสวนนะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ย นี่ก็จะเป็นละมุดนะครับผมกำลังติดดอกนะครับผม ติดลูกนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ หิมพานต์ กำลังติดลูกนะครับผม ก็น่าจะได้เก็บเร็วๆนี้นะครับ ตัวนี้ก็กระรอกกินนะครับผม นี่ เหลือแต่ซาก ตัวนี้ก็เป็นแดงจักรพรรดินะครับ ลูกสีแดงแบบนี้นะครับแดงๆม่วงๆ นี่ก็เป็นขนุน แดงสุริยานะครับ ไม่ติดลูกครับ มันยังเล็กอยู่ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ติดลูกนะครับ เขียวเฉวย มีแต่ใบ ตัวนี้ก็เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับเป็นแอปเปิลนะครับผม ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ พอสมควร ดูด้านในตรงนี้นะครับ นี่ไม้เนื้อดำครับตะเคียนครับผม สามปีครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็พยุง ตัวนี้ก็ต้นมะสังนะครับผม นี่ ลูกมันก็เอาไปใส่ส้มตำ ใส่ต้มปลา ตัวนี้ก็พยอมครับ ต้นพยอม ลำไยครับผมกำลังติดดอก ออกผลนะครับ เต็มต้นเลยครับปีนี้ดก มะปราง ยังไม่สุก ตัวนี้ก็จะเป็นมะค่านะครับผม ไม้มะค่าโมง ใน สองปีครับมะค่าโมง เป็นง่ามหนังสติ๊ก ธรรมชาติไม่ตรง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม้เอาไว้ทำแคร่นะครับผม นี่ เอาไว้ทำแคร่ ของคุณลุงนะครับ แคร่ก็จะอยู่ตรงนี้ วันนี้น่าจะไม่ร้อนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ทำงานแต่เช้านะครับผมก็ต้องกลับก่อน อาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยมานอนใหม่ ตัวนี้ก็น้ำดอกไม้นะครับนี่กดแหลมๆ ทีนี้ก็ติดเยอะนะครับ พอได้กินอยู่ครับ มันอากาศมันเย็นนานครับ อากาศดี ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ